สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่รักครับ นโยบายเรื่องของชุมชนหรือหมู่บ้านสีฟ้านั้นนะต้องการที่จะให้ชุมชนนะครับหรือหมู่บ้าน ได้มีการบริหารจัดการตนเอง แสดงถึงความเข้มแข็งของชุมชน ว่ามีแนวทางบริหารจัดการตนเองอย่างไรทำให้ หมู่บ้านหรือชุมชนนั้นปลอดจากโควิด -19 นะครับ ซึ่งเราให้แนวทางไปว่าถ้าหมู่บ้านไหนนะครับมีวิธีการป้องกัน นะไม่ว่าจะเป็นมาตรการ DM HTTA เข้มงวดทำ Work for Home เข้มงวด หรือมีมาตรการที่จะทำเพื่อลดการติดเชื้อ เช่นการดื่มน้ำสมุนไพรต้มน้ำสมุนไพรทาน หรือการเยียวยาดูแลรักษานะครับเพื่อไม่ให้ลูกบ้าน ติดโควิด นะครับถ้าสามารถทำได้ 100% นะครับก็จะให้เครื่องหมายคือธงหรือป้ายสัญลักษณ์ว่าเป็นหมู่บ้านปลอดโควิดซึ่งเป็นธงสีฟ้าหรือป้ายสีฟ้า ถ้าในกรณีที่มีการติดเชื้อกลับเข้ามาสมมุติว่ามีการเดินทางจากกรุงเทพหรือจากอะไรที่เป็นญาติพี่น้องเข้ามา เขามีแนวทางป้องกันหรือรักษา นะโดยมีการตั้งศูนย์กักกันหรือ Home Isolation หรือ CI หรือ Community Isolation และช่วยเหลือเกื้อกูลกันดูแลรักษาไม่ว่าจะเป็นกลุ่มติดเตียงกลุ่มเปราะบางเด็กเล็ก คนที่ไม่มีญาติพี่น้องใช้พลังชุมชนเข้ามา ดูแลรักษาเพื่อให้เขาหายจากโควิดโดยความร่วมมือร่วมใจกับทางสาธารณสุข อันนี้ก็เป็นแนวทางในการดูแลเมื่อเกิดการติดโรค สิ่งสำคัญที่สุดก็ต้องใช้พลังของชุมชนในการดูแลป้องกันตรวจตา และถ้าคนไหนอ่อนแอเปราะบางก็มี การจัดข้าวปลาอาหารจัดสิ่งต่างๆมาอำนวยความสะดวกเพื่อช่วยเหลือให้ทุกคนในชุมชนนั้น ปลอดจากเชื้อโรคไวรัสโคโรนา 2019 และนี่คือแนวทางที่ต้องการสร้างความเข้มแข็งของชุมชน ซึ่งวันนี้เราก็จะพามาที่ตำบลพักทันนะครับ ซึ่งปกติตำบลนี้นะครับเป็นชุมชนสีฟ้าแล้วนะครับเพราะว่าปลอดโควิดมาเป็นเวลาหลายเดือน แต่เมื่อวานนี้นะครับมี คนไข้ที่ติดโควิดเข้ามานะจากกรุงเทพ 2-3 ราย ก็ทำให้ตำบลพระทันเนี่ยหนึ่งหมู่บ้านที่ไม่เป็นสีฟ้าวันนี้ก็จะพาลงไปดูที่ชุมชนโดยเฉพาะระดับหมู่บ้านที่มีความเข้มแข็งแล้วก็การดูแลคนที่ติดเชื้อให้เขาหายได้อย่างไร เราก็อยากจะมอบนโยบายนี้ให้ทุกอำเภอทุกหมู่บ้านทุกชุมชนเอาไปขับเคลื่อนแล้วนำพล็อตลงในแผนที่และให้เป้าหมายของหัวหน้าชุมชนว่าทำอย่างไรให้ชุมชน นะครับไม่มีคนติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 และนี่เป็นนโยบายสำคัญของท่านนายกรัฐมนตรีซึ่งทางจังหวัดสิงห์บุรีได้รับมาขับเคลื่อน เพื่อให้เกิดความสำเร็จสูงสุดและเป็นแนวทางที่จะช่วยให้พี่น้องประชาชนกลับมาใช้ชีวิตอย่างปกติสุขต่อไปครับ อันนี้ก็ต้องอยู่ที่ว่า คนที่ติดเชื้อนั้นมีอาการลักษณะใดนะครับถ้าหากว่าเขานะติดเชื้อในระดับสีเขียว เราก็จะให้เขานะครับส่งตัวไปนะครับที่โรงพยาบาลสนามซึ่งโรงพยาบาลสนามนี่จะดูอยู่2สีคือสีเหลืองกับสีเขียว แต่ถ้าหากว่าเขาเป็นสีแดงเขาจะต้องอยู่ที่โรงพยาบาลประจำอำเภอนะครับทั้งหมดเนี่ยนะครับก็อยู่ที่ทางคุณหมอในแพทย์สาธารณสุขจะเป็นผู้วินิจฉัยทางชุมชนจะดูแค่ในเรื่องของการกักตัว และก็การสวอประหว่างรอผลสวอปหรือรอผล Active Test นะครับตัวนี้ก็จะรอพอรอเสร็จนะผลเป็นสีอะไรก็จะส่งไปรักษาตามศูนย์ต่างๆที่มีศักยภาพในการดูแล จนกระทั่งเขาหายกลับเข้ามานะครับตัวเลขก็จะเปลี่ยนไปเราสามารถปรับมาเป็นธงสีฟ้าใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งครับ